สวัสดีค่ะวันนี้ NZ Chat มาดูสถานที่จัดงาน FoodFin Music ครั้งที่ 2 ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกัน
นี่คือบรรยากาศรอบๆ ของสถานที่ที่เราจะจัดงานคอนเสิร์ต มีลานกางเต็นท์ใกล้น้ำตกด้วยนะคะ ต้นไม้เยอะมาก ธรรมชาติสุดๆ ศิลปินที่จะมาในงาน FoodFin Music ครั้งที่ 2 ของเราวันนี้มี 4 วงด้วยกันนะคะ โดยแอปพลิเคชัน NZ Chat ของเราเป็นผู้สนับสนุนหลักของงานนี้ แล้วไปเจอกับพี่ๆกันได้เลย
สวัสดีครับพี่โลกครับ วันที่ 12 ตุลานะครับ เจอกันที่งาน Food Fin Music Festival ครับ มาดูกันว่ามันจะฟินแค่ไหนนะครับ มาเจอกันครับ
วันที่ 12 ตุลาคมครับเจอกับเราเราได้ที่งาน Food Fin Music Camping ในป่าครั้งที่ 2 ครับ ที่เทครีสอร์ทริเวอร์ที่พิษณุโลกครับเจอกันนะครับ
สวัสดีครับพวกเราวงมนัสวีนะครับ พบกับพวกเราได้ในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ครับผมที่งาน
FoodFin Music Camping ครั้งที่ 2 ครับ จังหวัดพิษณุโลก
แล้วมาเจอกันนะครับ
สวัสดีครับ Phumin นะครับ อยากจะมาเชิญชวนเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับ มาพบเจอกันที่งาน Food Fin Music Camping ในป่าใหญ่นะครับ ที่เข็กริเวอร์รีสอร์ทจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 11-12 ตุลาคมที่จะถึงนะครับ พบกับพวกเรา Phumin และพี่ๆศิลปินอีกหลายวง แล้วมาพบกันนะครับ
แล้วมาพบกัน กับงาน
FoodFin Music ครั้งที่ 2 นะคะ วันที่ 11-12 ตุลานี้
ก่อนที่ใจของฉันจะ แหลกสลายตายไปโปรดจง